แกะรุ่น
อ่ะ อ่ะเอาชิมสิ เอาอ่ะเร็วเร็วเร็ว
แล้วขอขอลงชิมมั่ง
เอาว่าขอลองชิมมั่งโอ้ยลูกชายก็ว่าขอลองชิมมั่งเอากินน้ำพอนั่นน่ะ นั่นน่ะน่ะ
เต้นได้ยังพอ
เอากินเลยลูก มันแสบมันบ่เนี่ย
อืม
อืม ค่ะมันนี่สิพาไปส่งอันขนมเนาะค่ะเนาะเพิ่นสั่งค่ะเพิ่นสั่งแบบเหรียญเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้กะนี่กะส่งหมู่บ้านเฮานี่ล่ะจ้าใกล้ๆนี่ล่ะค่ะป้ายป้าเพิ่นสั่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะอันนี้กะได้ประมาณ อ่าสามโลสามโลสี่ขีดห้าขีดเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ สามโลสี่ขีดห้าขีดนี่ล่ะค่ะ จ้ะ อันนี้ก็ขายส่งโลละร้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปส่งน้ำกันจ้า นี่แหละค่ะรถประจำตำแหน่งเฮา ไปค่ะไปส่งกล้วยฉาบน้ำกันจ้า จ้าใกล้ฮอดแล้วค่ะ อันนี้ก็หน้าวัดเนาะค่ะเนาะเป็นประตู เป็นประตูโขงหน้าวัดของเฮาเนาะค่ะเนาะกันชาอยู่เฮียนเพิ่นก็อยู่มุมซ้ายมือนี่แหละจ้า ใกล้ถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสั่งเพิ่นจะเอาไปขายต่อค่ะ ถึงแล้ว ค่ะเลี้ยวซ้ายนี่ก็แม่นเนาะ จ้า นี่แหละค่ะ เบิ่งออกมาต้อนรับ จ้า ลักกี้ จ้าตอนนี้เขาก็ส่งขนมเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตอนสิเข้าซอยในบ้านหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเข้าซอยมาทางบ้านก็สิพาไปเก็บอันหน่วยม่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาเก็บอันอันอัน หน่วยม่อนไปกินเนาะค่ะเนาะหวานหวานพี่น้อง นี่นี่นี่ไอ้น้อยตัวนึง นี่จ้ะ นี่ค่ะ หน่วยมันหวานหวาน เก็บกินไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ ให้น้องต้อนมาเก็บไปมาลูก นี่ตัวนึง อ่ะ แซ่บบ่ แซ่บกับไปจามเก็บทางผลต้นต้นมันหุ่น ต้นมันดกดก นี่ค่ะ
จะเก็บผ้าฝุ่นกัน
เก็บเอาลูกเก็บเอา เปียแหงมาใส่เบิ้งปาก โอ้ยปากดำเมด นี่ค่ะเบิ้งหน่วย หน่วยดกดกพี่น้องเบิ้งจ้า ดกคักดกแน่ค่ะสะออนเนาะค่ะเนาะ ปอด ดกคักดกแน่แซ่บสำได้ค่ะนี่ ถ้าถ้าถ้าหน่วยมันกะถ้าออกดำๆมันสิมันสิหวานเจี๊ยบเลยล่ะค่ะนี่มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ อืมเต็มเลย ถ้าหน่วยแดงๆมันสิออกส้มๆส้มๆยังบ่ทันได้หวานก็บ่ค่อยแซ่บปานใดเฮาก็เก็บเอาตัวในดำๆมันนี่ หน่วยดำๆนี่เต็มเลย
พ่อเดี๋ยวลอง
อืมพอกับลูกเก็บกินในทางพุ่น แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่ลูก
แซ่บแห้ง
แซ่บแห้งเลยบ่ เก็บกินน้ำต้นเลยไหน
แรง แรง
โอ้ยมือดำเลย นี่ค่ะ
พ่อพ่อ
นี่ค่ะ
โอ๊ย ปึกแล้ว
ไหน
เนี่ย
อ่ะ
หมดแล้ว
เสียบังปากอ่ะ
พอแล้ว
โอ้ปากแม่
กินหลายๆเด้อ พ่อกินหลายเลยดิ
ดกดกค่ะพี่น้อง มันน่ะรสชาติมันก็แซ่บเนาะค่ะกินแล้วมันก็มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะเป็นลูกหม่อนเนาะค่ะเนาะเป็นต้นม่อนบ้านเฮานี่แหละค่ะใบมันก็สิมีประโยชน์เนาะค่ะใบก็สิเอาไว้สำหรับอันให้อัน ให้อีหยังก็ฮื้อกินเฮ้อ อ่าให้หม่อนไหมตัวตัวหม่อนเนาะค่ะเนาะตัวหม่อนที่เฮาสำหรับมาไปเลี้ยงแล้วเป็นท่อเป็นผ้าไหมเนาะค่ะเนาะสำหรับใบเขาเนาะค่ะเนาะสำหรับหน่วยเฮาเฮาก็สิกินแล้วก็ อ่ามันก็สิมีประโยชน์จ้า เห็นบ่ค่ะดกดกเด้ ดกคักดกแน่พุ่นน่ะ มีทุกงาทุกอ่านี่เลยเด้อค่ะเด้อนี่โอ้ยภาพ นี่ก็บ่ชัดเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะค่ะ หลายหลายพี่น้อง พี่
พ่อ ไปใช่ป่ะ
ดกคักดกแน่ค่ะ พี่น้องดกดกมีเป็ดนั่นมันมีต้นเดียวล่ะค่ะแต่ว่ามันหันดก
นี่ป่ะ นี่ดำดำ
เออดำๆเก็บเอาเลยลูก พุ่นค่ะ
โอ้ย
อันนี้มันดกคักนี่ทางนี่
พ่อ ได้แล้ว
เออได้แล้วก็กินเลยลูก
นี่
อุ้ยดกคัก รสชาติก็สิหวานหวานค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง
โอ้
เต็มเลย พุ่น นี่ค่ะ อืม เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งหลายคักหลายแหน่สะออนเนาะค่ะเนาะเบิ่ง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 อยู่ใต้ต้นมันเลยเด้ค่ะนี่เบิ่ง พุ่นน่ะ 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 ดกดก นะ
ว้า
อิ่มไปน้องต่อ
ยัง
ยังอ้าว
แต่กินแก
น้ำติดมือเลยติอื
เลย
ม อืม งานน่ะงานน่ะมันสูง พูดงานน่ะสูงเห็นบ่มันเอาบ่ได้
มามา มามามา
เบิ่งค่ะเบิ่งหน่วย
มาดง
มี แต่หน่วยงามๆ
ไม่ต่อย
นั่นน่ะ
ไม่ต่อยก่อน
ใช่ โอ้หลายแท้
หลาย
เอาเก็บเลยลูกเก็บเลย
เก็บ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 ไปเร็วๆอย่างอย่างแม่
เออเก็บ หมุนอยู่ใต้ต้นมันพู้นแหล้วนั่นต่อเก็บได้โอ้เอามา
เจ้าขอลงชิมแน่
เอาลองลองชิมสิเอาชิมสิ แซ่บบ่
แซ่บ
อืม แซ่บแห้งกันบ่
อืม
อู้เหี่ยแตกมาแล้ว แล้วแม่พาเก็บไปอ่าจับเอาเลยแม่จับให้แล้ว เออบิดเอา
โอ้ย
นี่นี่บิดเอาตัวนี้น้ำลูกนี่
ฮะ
เอาน้องต่อจับไว้ให้แม่เดี๋ยวแม่เก็บเอาเอง เออจับงาไม้ไว้จับงานี่แม่ว่าเออแน่นๆเออเดี๋ยวแม่เก็บให้ นี่
อืม
กินสดๆจากต้น กินสดๆจากต้นมันแสบเนาะแม่นบ่
เออ เออแมม
แม่นอร่อยเนาะ
อร่อยนะ
อืมอ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะเทเทเทนะ
เอาเทใส่มืออุ้ยมือแหล่มืด โอ้สะอ่อนเนาะค่ะพี่น้องสะอ่อนสะอ่อน พี่พี่พี่น้อยงานหนึ่งมาจับเอาเร็วๆนี่นี่มามามาดึงงานนี่ข่อยแน่นี่ นี่นี่งานนี่ มันอันนี้แหมมันอันต้องมีผู้ใดคนหนึ่งอันดึงเอา นี่นี่นี่พี่น้อง พี่อุ้ยโลน นี่ค่ะ แซ่บแซ่บ อ่ะ
แจกรุ่น
อ่ะ อ่ะอ่ะชิมสิ
หมอ
เอาอ่ะเร็วเร็วเร็ว
แล้วขอขอลงชิมมั่ง
เอาว่าขอลองชิมมั่งโอ้ยลูกชายก็ว่าขอลองชิมมั่งเอากินน้ำพอนั่นน่ะ นั่นน่ะน่ะ
เต้นได้ยังพอ
เอากินเลยลูก มันแสบมันบ่เนี่ย
อืม
อืม
ปะปะ พอละ
โอ้โห
อืม หลาย อืม ลูกชายกับท่านอิ่มอยู่เอา เอาพ่อพ่อแล้วลูก
อ่ะ
ใช่ไหมโอ้ จ้าสำหรับคลิปนี้กาฝากไว้สำนีเนาะค่ะเดินเฮากับพ่อละค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้กาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ค่ะ